คุณปู่ พ่อกับแม่ของผมไปไหนกันเหรอ พวกเขา กำลังไปขุดหาพวกหญ้านางฟ้ากับหินวิญญาณอยู่น่ะ ถ้าเจ้าไม่อยากให้พ่อกับแม่ของเจ้าลำบากไปมากกว่านี้ เจ้าต้องเป็นผู้ฝึกตนให้ได้เข้าใจไหม ฝึกตนแล้วมันมีอะไรดีเหรอฮะ โตไป เจ้าก็ไม่ต้องไปขุดหาของแบบพ่อแม่ของเจ้า แล้วก็ไม่ต้องจ่ายภาษี แล้วก็มีข้อดีเยอะแยะเลยละ แล้วทำไมพี่สาวคนนั้น เขาถึงทำไรล่ะ การทำฟาร์มนี่เหมาะกว่าการเป็นนักฆ่าจริงๆนั่นแหละนะ คนอ่านทั้งหลายจำข้าได้ไหม เทคนิคดาบบินสะบั้นข้าว เทคนิคคลื่นดาบทะลวงล่องดิน จงลงไป สร้างฝนจำลอง ทุกอย่างที่ฝึกมานั้นมีประโยชน์จริงๆไม่เสียแรงเลย เห็นได้ชัด ว่าพี่สาวเป็นผู้ฝึกตนแต่ทำไมพี่สาวถึงมาทำฟาร์มกันล่ะ ก็เพราะพี่ชอบทำฟาร์มยังไงล่ะ พี่คิดว่าการฝึกตนนั้นไม่ค่อยเหมาะกับพี่สักเท่าไหร่ ถ้าคนเรานั้นเจอสิ่งที่ชอบแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาหยุดจากการที่เราจะทำสิ่งที่เราชอบไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ท่านนางฟ้าช่วยด้วยครับ ท่านนางฟ้าช่วยด้วยครับ ที่หมู่บ้านของข้าข้าวฟ่างมันเน่าตายหมดเลย ตอนนี้ข้าหมดหนทางแล้ว ไม่มีปัญหา เดี๋ยวข้าจะไปจัดการให้ ขอบคุณมากๆเลยครับ บุญคุณครั้งนี้ จะไม่มีวันลืมเลยครับ เห็นหรือยังล่ะ ไม่เห็นต้องต่อสู้เพื่อช่วยคนอย่างเดียวก็ได้ ทำฟาร์มก็ช่วยคนอื่นได้เห็นไหม คาเลวะ เลยครับพี่สาว เหมือนว่ารอบนี้จะเก็บค่าที่ดินไม่ได้แฮะ เพราะพืชผลในหมู่บ้านไม่มีเลย ท่านครับ พวกเราได้รับหมดแล้วนะครับ ทั้งค่าภาษี ทั้งค่าที่ดิน อะไรนะ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะนางฟ้าที่เข้ามาช่วยเราทำให้ผลผลิตของชาวบ้านงอกงาม แล้วขายได้ครับ อย่างน้อยก็มีผู้ฝึกตนที่จิตใจดีอยู่สินะ แต่ว่า รายจ่ายของเราในปีนี้มากกว่ารายรับมากเลยล่ะครับ ทำไมกันล่ะ ก็ได้เงินจากภาษีมาแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะว่าฤดูเก็บเกี่ยวของผู้ฝึกตน ทำให้คนในหมู่บ้านต้องออกไปหาหินวิญญาณและหญ้านางฟ้า เพราะอย่างนี้ทำให้คนตายไป380คน แล้วเราต้องจ่ายเงินให้ทุกครอบครัวที่มีผู้เสียชีวิตครับ ไอ้ฤดูกาลเฮงซวยเอ้ย แล้วใครบอกให้ใช้เงินไปจ่ายหมดฮะ พวกเขาตายเพราะทำงานให้กับพวกผู้ฝึกตน แต่พวกผู้ฝึกตนไม่รับผิดชอบอะไร เพราะพวกเขายินยอมทำกันเอง ดังนั้นความซวยจึงตกมาอยู่ที่เรา เพราะพวกเขาเป็นคนของหมู่บ้านเรา ถ้ายังหาเงินมาคืนไม่ได้ เดี๋ยวฉันก็จะหักจากเงินเดือนของแกนี่แหละ แม่งเอ้ย มีแต่เรื่องน่าปวดหัว พวกเจ้าไม่คิดว่าผู้ฝึกตนตอนนี้ มันจะไม่เน่าเฟะเหรอ ทั้งที่พวกชาวบ้านไปหาของให้ตนเองแท้ๆ แต่พอเขาตายกลับไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้พวกนั้นก็ไม่ต่างจากนิกายปีศาจที่เคยทำลายล้างโลกเมื่อสงครามครั้งก่อนหรอกครับ แต่ถ้าเจ้าคิดจะเอาองค์กรไปเอี่ยวเรื่องต่างๆ แล้วก็เตรียมรับชะตากรรมของเจ้าได้เลย แต่ถ้าเจ้าอยากจะทำอะไรตามใจชอบ ทำไมไม่ลองไปถามพี่ใหญ่ องค์กรนักฆ่าบุปผาทมิฬดำเนินการตามความยุติธรรมและจะฆ่าแค่คนชั่วเท่านั้น ที่ฉันเข้าร่วมเพราะว่าชอบคติขององค์กรนี้ แต่ที่สำคัญคือมันทำเงินให้ได้ง่ายด้วยแหละ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ทั้งที่องค์กรนักฆ่าแท้ๆ ทั้งที่จะเป็นผู้คนชั่วแต่กลับกลายว่าองค์กรนี้ดีกว่าสำนักหรือนิกายหลายๆแห่งเลย หัวหน้าอยู่ที่นี่งั้นเหรอ นี่ผู้สาวตรงนั้นน่ะ ตอนนี้เราปิดสำนักเพราะว่าป้องกันการโจมตีของพวกนิกายปีศาจจึงยังเข้าไม่ได้นะ ให้ฉันผ่านไปไม่ได้จริงๆเหรอ ถือว่าฉันขอผ่านไปเถอะนะ พี่ชายสุดหล่อ ถึงจะอยากให้เข้าไปก็เถอะ แต่ยังไงก็ไม่ได้จริงๆ ชิ ยุ่งยากกว่าที่คิดแฮะ ถ้าอยากจะเข้าไปจริงๆ ก็ต้องซื้อตั๋วเข้าไป นี่เป็นแค่กรณีพิเศษสำหรับเจ้าคนเดียวเลยนะ แบบนี้มีแบบนี้ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก แต่ที่นี่ใหญ่มากเลย จะหาหัวหน้าเจอได้ยังไงล่ะเนี่ย แต่ว่าหัวหน้าคนใหม่นี่ ไม่เด็กไปหน่อยเหรอ แถมยังเล่นตุ๊กตาอีกอยู่อีก แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นๆรูปของหัวหน้าคนใหม่นี้จังเลยนะ นี่มันศิษย์น้องเซียวหวูไม่ใช่เหรอ นี่เจ้ารู้จักคนในภาพด้วยงั้นเหรอ ยิ่งรู้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งหาตัวง่ายมากขึ้นเท่านั้น เขาเป็นศิษย์ของอาจารย์เซินเหลิน ที่พักอยู่แถวแถวแถบภูเขาน่ะ จำได้ดีเพราะโดนปล้นบ่อย ถ้าไม่ว่าอะไรเจ้าช่วยพาข้าไปหน่อยได้ไหม โอเค ตามเข้ามาได้เลย ภายในใจกำลังกลัวอยู่ ศิษย์ของสำนักนี้ แพ้มารยาหญิงนะสิ ศิษย์พี่ตงฟางอยู่ กลับมาแล้วเหรอครับ เหนื่อยไหมครับ อยากให้ผมนวดไหมครับ หรือว่าฉันจะคิดผิดแล้วกันนะ ภาพของความเป็นจริง ออกไปก่อน ข้าจะกลับที่พักแล้ว หลังจากที่เห็นคู่นั้นไปตอนนี้ เธอกำลังงงงวยกับนิสัยของพวกศิษย์สำนักหยินหยาง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้โรคจิต นี่ แกอยากจะตายมากเลยสินะ ถึงไปรีดไถคนที่บ้านเกิดของเราน่ะ ได้โปรดอภัยให้ด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนมาแอบดูเลยอ่ะ น่าเบื่อมาก นี่ พวกเรามาหาวิธีเอากางเกงในของพี่สาวคนเฝ้าประตูกันดีกว่า ถ้าได้มาก็แบ่งๆกันโอเคไหม สำนักนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย ถึงแล้วล่ะ บ้านหลังนั้นเลย ขอบคุณเจ้ามากนะ เดี๋ยวก่อน ระวังข้างหน้า พวกเขาจะติดกับดักทำเพื่ออะไรในเมื่ออยู่ในสำนัก กับดัก คนนี้มัน ไม่จริงน่ะ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง แค่หน้าคล้ายกันแหละ ใครครับ ข้ามาจากองค์กรนักฆ่า ที่ข้ามาเพราะอยากได้คำปรึกษาจากหัวหน้าองค์กร เป็นเขาจริงๆด้วย เกิดอะไรขึ้นภายใน1 ปีที่ฉันไม่ได้อยู่องค์กรนี้กัน ตุ๊กตาพูดได้ ข้าเคยเป็นหัวหน้าขององค์กร แต่ตอนนี้เป็นจิตดาบของหมอนี่ไปแล้ว หมอนี่จึงเป็นหัวหน้าองค์กรน่ะ จิตดาบ มีแค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ที่ครอบครองจิตดาบได้ ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะมีหวังที่จะปลดปล่อยชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแล้วสิ แล้วอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรล่ะ ที่ข้ามาที่นี่เพื่อจะมาขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าได้โปรดช่วยพวกชาวบ้านด้วย